สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Hunter สามร้อยห้าสิบ ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เลขไมล์วิ่งเพียง สามพัน กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวครับ สภาพสวยเป็นใหม่ป้ายแดงครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมามาดูครับ สามพันเก้าร้อยห้าจุดสอง กิโลเมตรครับ หน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับ กุญแจนะครับให้มาครบ สอง ดอก หัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยนะฮะตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์จะเป็นแฮนด์เดิมนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนลางเลยครับ ปลอกแฮนด์เดิม มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมนะครับ ไม่คดไม่งอครับ กระปุกน้ำมันเบรก ไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดล่อน ประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนลางครับ ชุดสีถังเดิมครับคันนี้มีตำหนิตรงนี้ครับ เป็นรอยถลอกจากการใช้งานนะครับ แต่ขอไม่เก็บเพราะว่านี่คือสีเดิมครับ ฝาถังสวยไม่มีคราบสนิมเลย ตัวถังต้องบอกว่าไม่มีบุบรักยิ้มนะครับ เบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับ มาพร้อมกับโลโก้ ROYALENFIELD ไม่มีขาด ไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริม ก็คือ rack ด้านหลังตัวนี้ครับ นี่มีมาให้ด้วย ด้านหน้าครับ ถ้วยไมล์ด้านหน้า ไม่มีรอยบุบกระแทกแตกร้าวนะครับ โคมไฟหน้าเดิมครับ นี่ครับ สวยใสนะครับ ไม่มีรอยหินบังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันนะครับ ยางด้านหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ ขอบรถด้านหน้าครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งเป็นสีเดิมนะฮะ สติ๊กเกอร์เดิมครบ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหิน รอยล้มรอยสไลด์ คาลิปเปอร์เดิมสวยครับ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ครับ <coughs> หน้าเครื่องครับ แห้งๆ ใสๆครับ <coughs> ไม่มี ต้องบอกว่าไม่มีคราบขี้ดินเลย คอท่อสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ ฝาวาล์วสวยครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับกาวนะครับ คีบเครื่องเต็ม คันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งตัวถึงไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่นะครับ นี่ฮะ แขนเครื่องสวยครับ เป็นสีเดิมไม่มีรอยล้ม แล้วก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งขวาเดิมยางเต็มครับ คันเบรกหลังไม่คดไม่งอฮะ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับ นี่ครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะครับไฟอาแผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างแต่งด้วย จานเบรกด้านหลังครับเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะกระบอกโช้คอ่ะครับไปครับ ล้อหลังนะครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับเดิมติดรถจากศูนย์ สี่พัน กิโลเมตรแท้ครับไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนคันนี้ครับมาพร้อมกับ rack ด้านข้างรวมถึงกระเป๋าด้านข้างแต่งนะครับนี่มีมาให้ด้วยเป็นอุปกรณ์เสริมนะฮะ โต้เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะแกนเครื่องฝั่งซ้าย <coughs> ขอไปครับพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มครับ คันเกียร์ครับไม่คดไม่งอนะฮะแคมเครื่องฝั่งซ้ายสวยนะครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอานะฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกที่สำคัญครับ ฟรีของเหลวใหม่ธนาคารก่อนส่งมอบถ้าคุณหา ROYALENFIELD Hunter สามห้าศูนย์ นะ Meteor สามห้าศูนย์ มา Thunderbike ครับเรามีให้เลือกตลอดแต่ว่าต้องบอกว่าตลอดเวลาครับเพราะว่าเรามี รถให้เลือกจำนวนมากนะฮะถ้าคุณหาอยู่มาครับเราคัดสภาพทุกคันแล้วสวยแน่นอนครับแล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ